ได้ย้ำเตือนทำหนังสือเตือนไปยังทุกพรรคการเมืองว่าอย่านำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเด็ดขาด เมื่อมีการนำเรื่องพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเรื่องของมาตรา 112 นั่นหมายความว่าก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับที่จะดำเนินการซึ่ง เรื่องนี้เขียนในรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เขียนในกฎหมายลูกนะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้เป็นกลยุทธ์ของทักษิณฮะ คุณส่วนจับตามองให้ดีแล้วกันการเมืองในประเทศไทยเนี่ยนะจับหลักไว้ดีเลยบางคนโอ้ยกระแสดีกระแสดีกระแสดี การเมืองในประเทศไทยอ่ะมันคือธุรกิจการเมือง นะฮะแพ้ชนะ ไม่ใช่กระแส แต่สุดท้ายมันจบที่กระสุน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจฮะก็เป็นกลยุทธ์เป็นมุกของทักษิณฮะในการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับเตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนะฮะสนับสนุนนะบอกว่าจะกลับประเทศไทยในขณะลูกสาวนะฮะก็ยืนยันว่าจะปล่อยผู้ต้องหาตามมาตรา 112 ทั้งหมด และก็จะมีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วย
คนพูดถึง112หมดเลยอ่ะวันนี้ จริงๆแล้วจุดยืนของ112มาตรา112ของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงอ่ะน้องอิง ค่ะ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนนะคะเราไม่ยกเลิก112แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาคุยกันที่บอกหลายทีคือเราต้องคุยกันในสภาเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราต้องกำหนดตัวบทกฎหมายใครฟ้องโทษของมันแม็กซิมัมอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมืองอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเราดึงลงมาเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันต้องคิดแล้วว่าคนที่ฟ้องได้สำนักพระราชวังไหมยังไงคือบ้านเมืองเรามีกษัตริย์นะคะเราก็ต้องมีกฎหมายที่คุ้มครองท่านแต่ไม่ใช่ให้ประชาชนเอากฎหมายนี้มาใช้เป็นเกมการเมืองใครฟ้องอะไรตาสีตาสาฟ้องได้หมดมันก็ไม่ใช่เราต้องฟังเสียงของประชาชน นะคะ
อืม ฮะคุณเศรษฐาล่ะฮะ
พูดไปนิดนึงพูดไปนิดนึงว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลแล้วเรื่องแรกที่เราต้องดูก็เรื่องดูเรื่องการ ให้การประกันตัวนะครับเพื่อที่ทางน้องๆจะ ได้ออกมาต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมนะครับตรงนี้แล้วก็
อืม
อาจจะไม่เสียการเรียนด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าคู่ขนานกันไปเนี่ยผมเรียนงี้ว่า คนรุ่นใหม่อาจจะมีความกังวลเรื่อง112เยอะนะครับแต่ว่าคู่ขนานกันไปในพรรคเพื่อไทยเนี่ย เรามีนโยบายให้อยู่ดีกินดีนะครับสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมสิทธิในการที่จะประกอบอาชีพสมัครใจเกณฑ์ทหารเมื่อเปรียบเทียบกับบังคับเกณฑ์ทหารนะครับหรือว่าสมรสเท่าเทียม นะฮะสิทธิในการเลือกเพศสภาพเหล่านี้เนี่ยรวมถึงทั้งพรบอากาศสะอาด2 PM 2.5 ทั้งหลายเนี่ยถ้าเราสามารถ take care ปัญหาเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าปัญหาเรื่องของ112อาจจะถูกลดทอนลงไปบ้างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เป็นที่สบายใจก็เราก็มีพื้นที่ที่ปลอดภัยในรัฐสภาซึ่งไม่ให้ถกกันอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย จารีตประเพณีไทยที่อยู่บนความสุภาพไม่ก้าวร้าวนะครับ
นายกคะวันนี้ได้อ่านทวิตเตอร์คุณทักษิณนะคะที่บอกว่าจะกลับมาในยุคประมาณกรกฎาตอนที่ท่านนายกรักษาการ
ไม่ได้อ่านนะจ๊ะไม่ได้อ่าน
แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าเขากลับมา
ช่วงนี้ไม่ได้อ่าน ก็กลับมาได้ด้วยอะไรก็ไปว่ากันตามนั้นดิ
เห็นประกาศว่าจะกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะเข้ารับสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยอะค่ะท่าน
ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ท่านสุดแล้วแต่กระบวนการยุติธรรมนี่
คือตอนนั้นท่านเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ไงอาจจะถูกมองว่าเอ๊ะจะต้อง
กระบวนการยุติธรรมผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับศาล
อืม
มันไม่ได้มีสัญญาณมาถึงท่านนายกใช่ไหมคะว่าจะขอกลับมามีการดีลเกิดขึ้นไหมคะ
เขาส่งมาทางไหนทางอากาศเหรอ
ใช่อ่ะ
ผมไม่ได้รับคลื่นตรงนี้กลับมา
ท่านนายกมองเจตนายังไงบ้างคะเพราะว่า
การที่เขาส่งสัญญาณแบบนี้ค่ะมั่นใจว่าเขาจะกลับมาได้ค่ะท่านนายกค่ะ
กระบวน
ในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการประชุมรัฐมนตรีเรื่องนี้ฮะบอกว่าก็แล้วแต่ทักษิณแล้วกันนะฮะแต่การส่งสัญญาณบอกว่าจะกลับมาแน่นอน ในช่วงที่นะฮะพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลรักษาการนะฮะก็พร้อมจะกลับมาในเดือนกรกฎาคมถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นรัฐบาลรักษาการแน่นอนจะกลับมาอยู่กับหลาน จะมาเลี้ยงหลาน นะฮะแล้วก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงเจ้านายนะฮะซึ่งสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะฮะก็ไปต่อว่าเจ้านายที่ว่าเนี่ยหมายถึงพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่านะนั่นคือสมศักดิ์ก็แซะทักษิณ นะครับแต่อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ปลายยกนะโค้งสุดท้ายเพื่อไทยก็สาดโค้งเต็มที่ยืนยัน นะครับ ในการสนับสนุนมาตรา 112 และนะฮะ อุ๊งอิ๊งก็ยืนยัน นะครับว่าจะทำการปล่อยตัวผู้ต้องหามาตรา 112 ทั้งหมด ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่อุ๊งอิ๊งพูดทำได้ไหมทำไม่ได้นะ เป็นอำนาจของศาล นะครับไม่ได้เป็นอำนาจของอุ๊งอิ๊งเป็นอำนาจของรัฐบาล นะฮะ ปัจจุบันการปกครองของไทยประกอบไปด้วยตุลาการบริหารนิติบัญญัติ นะครับและองค์กรอิสระ ศาลเป็นองค์กรอิสระฮะ กระทำการในพระปรมิไทย การจับ เป็นหน้าที่ของตำรวจการพิจารณาจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเป็นหน้าที่ของตำรวจอัยการ ส่วนจะปล่อยตัวให้มีการประกันตัวสั่งจำคุก เป็นอำนาจของศาล นั่นหมายความว่าไม่สามารถกระทำได้ นะครับเรื่องของมาตรา 112 เนี่ยนะฮะต้องอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจนะมาตรา 112 เนี่ย จริงๆแล้ว นะฮะมาจากมาตรา 6 ในรัฐธรรมนูญนะที่ระบุว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะ อันเป็นที่รักสักการะ นะครับผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางหนึ่งทางใดก็มิได้ นะครับนั่นหมายความว่า มีกฎหมายลูกขึ้นมาคือมาตรา 112 เป็นกฎหมายที่เกี่ยวความมั่นคงเป็น กฎหมายหลักที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของ บุคคลนะที่มีเจตนาส่วนการจะแก้ไขมาตรา 112 ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีการแก้เนี่ย เขาจะแก้หนักหรือเบาเขาดูที่การกระทำความผิดถ้ามีการกระทำความผิดมาก ก็จะเพิ่มโทษนะฮะเพื่อให้หลาบจำถ้ามีการกระทำความผิดน้อยก็จะลดโทษ นะฮะลง ซึ่งตอนนี้สามารถแก้ไขได้ไหมสามารถแก้ไขได้ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือมุกของทักษิณกลยุทธ์ของทักษิณที่เดินกลยุทธ์ทางการเมืองปลายยกโค้งสุดท้าย ก่อนการเลือกตั้ง นะครับ ผมเรียนว่าถ้ามีการเลือกตั้ง ตามกำหนด นะถามบางคนถามว่าจะเลือกตั้งแล้วจะโมฆะหรือไม่ไม่โมฆะหรอก คนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วว่าจะโมฆะไม่โมฆะให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณา นะฮะอยู่ที่กกต.ทำการพิจารณาให้อำนาจต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับมุกของทักษิณตอนนี้เร่งปฏิกิริยาบอกกลับบ้านแน่นอนกลับบ้านแน่นอน ทักษิณพูดกี่รอบแล้วนะครับทักษิณพูดมาไม่ต่ำกว่า17รอบ ในระยะเวลา16ปี ปีนี้พูดทีหน่อย นะฮะกลับมาแน่นอนกลับมาแน่นอนจะกลับมาประเทศไทยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาทวงประชาธิปไตยสารพัดทักษิณพูดอ่ะ17รอบแล้ว นะฮะก็พูดให้เป็นประเด็นแล้วก็พูดประเด็นเป็นประเด็นข่าวขึ้นมานะจนถึงวันนี้ทักษิณก็ยังไม่กลับมา17 16 ปีเข้าสู่ปีที่17นะครับประเด็นที่น่าสนใจ คือเขาบอกว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะเป็นรัฐบาลรักษาการ นะฮะทักษิณคงไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญนะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้รักษาการนะ พลเอกประยุทธ์จะ ดำเนินการเป็นรัฐบาลต่อไปมีอำนาจเต็ม ไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ซึ่งระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่ามีอำนาจเต็มทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการทำได้กึ่งๆกลางๆไม่ใช่อันนี้คือสิ่งที่ควรรู้ นะครับส่วนอุ๊งอิ๊ง นำเรื่องของมาตรา 112 มาพูดที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ทำหนังสือเป็นทางการ ถึงพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองหลังจากนายไตรรงค์สุวรรณคีรี นะครับได้นำเรื่องพระมหากษัตริย์มาทำการหาเสียง ได้ย้ำเตือนทำหนังสือเตือนไปยังทุกพรรคการเมืองว่าอย่านำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเด็ดขาด เมื่อมีการนำเรื่องพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเรื่องของมาตรา 112 นั่นหมายความว่าก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับที่จะดำเนินการซึ่ง เรื่องนี้เขียนในรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เขียนในกฎหมายลูกนะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้เป็นกลยุทธ์ของทักษิณฮะ คุณส่วนจับตามองให้ดีแล้วกันการเมืองในประเทศไทยเนี่ยนะจับหลักไว้ให้ดีนะบางคนโอ้ยกระแสดีกระแสดีกระแสดี การเมืองในประเทศไทยอ่ะมันคือธุรกิจการเมือง นะฮะแพ้ชนะ ไม่ใช่กระแส แต่สุดท้ายมันจบที่กระสุน เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจ ให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น